สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะครับ ยกสองมือเลยครับยกสองมือประเคนฮะ
ยกครับยกน้ำครับ
ยกสองมือประเคนครับช่วยกันหน่อยนะ ผมพูดแสบคอแล้วแหมบางคนก็ประเคนของพระไม่เป็นเนาะงงเหมือนกันนะ บางคนนี่แตะมือเดียวนะถ่ายโทรศัพท์มือหนึ่งก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะประเคนของกันยังไงถวายของพระกันยังไง นะฮะแหมก็ต้องบอกกันก่อน นะครับอย่ากราบท่านอย่ากราบท่านอ่าอย่ากราบเดี๋ยวโดนตัวท่านอย่ากราบท่านอย่ากราบเดี๋ยวโดนตัวท่าน
ปิดจมูกด้วยปิดจมูกด้วย
ปิดอ่าแมสแมสโอ้ เออลืมปิด <laughs> เอาแมสมาแต่ลืมปิดนะ
ตกใจ
สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ
ปิดแมสด้วยครับปิดแมสด้วยครับปิดแมสครับแมสครับ
สาธุ
ยกครับยกครับจับของครับจับของครับ
ยกเลยครับคุณตาสาธุครับสาธุครับ
<laughs> ยกเลยครับยกประเคนยกประเคน
ยกของรอเลยครับยกของประเคนเลยครับ
ของที่ทำมาแล้ว
โอ้ผมว่าพี่ไปเดินบอกดีกว่า <laughs> เดินบอกดีกว่าว่าให้ยก ง่ายกว่า ไม่ได้เรื่องนะไม่มีใครบอกเลย ตาเอออย่างนี้ดีกว่าพี่พี่สวย อ่า
สบายบัวบางสกุลครับโทษนะครับผม
อ่าต้องให้พี่วิมาเดินบอกนะเนี่ย
ยายปิดแมสให้เด็กด้วยดึงแมสปิดก่อน
ดึงแมสก่อนเออเออเออ
แล้วสาธ
อ่า
ุ นมนี่ยายแบ่งเด็กนะจ๊ะ
อ่าต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทั่วไทยนิวเรานำเสนอเรื่องราวนะฮะของหลวงตาบุญชื่นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็นี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ไลฟ์สด เราอยู่กันบริเวณบ้านนะครับ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรตำบลหนองบัวนะอำเภอภูเรือ
อ่านี่พี่มีไหม ปิดไปก่อนหลวงตาท่านจะเคาะหัวให้นะครับ เอาเอาปิดแป๊บเดียวครับผมถ้างั้นอ่า
เออนั่นแหละ
สาธุ
อ่ายกเลยครับยกของเลย แม่ผมนี่บอกจนคอแหบแล้วนะให้ยกคงยกของเนี่ยอ้าวพี่บอกยังยกของ พี่วิบอกหน่อยพี่วิเดินบอกหน่อย
คนท้องครับ
เร็วเร็วเร็ว
ท้องครับหลวงตา
มาเร็วเร็วเจอคนท้องเร็วมาให้คนท้องหน่อย
คนท้อง
โอ้มาเร็วเอานมให้หน่อยเอากล้วยเลยเนี่ยกล้วยด้วยอ้าวน้ำผึ้งหนึ่งขวด นะครับอ้าวนมมาอีกสี่แพ็คมานมมา
อ่ะอารมณ์มาอีกพี่
ขนมพอแล้วเอานมมา นมนมนม
เก็บผลไม้หน่อย
อ่านมให้ไปแล้วให้แล้วให้แล้วให้แล้วอ่า
ไม่เอาเอาไปใส่รถก่อน
ไปรถก่อนเอานมให้เอานม
อันนี้ของเขา
นมเนี่ย คนท้องนมให้เยอะอ้าวฮะนมหลวงปู่ไปเลยพี่เอาละอ่า
กี่ขวดก็ได้ กี่ขวดก็ได้ค่ะ
เก็บผ้าเลยครับพี่เดี๋ยวคนอื่นเหยียบครับ อ่าก็ต้องช่วยกันนะฮะหยิบจับผมก็ช่วยเหมือนกัน โอ้โหนี่เบรกเมฆมาบังพระอาทิตย์พอดีเลยโอ้โหขอบคุณมากนะฮะก้อนเมฆ เอาบังอย่างนี้ตลอดไปเลยนะไม่ไหวแล้วร้อนเหลือเกิน สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ มาต้องบอกว่าวันนี้นี่ มานั่งรอกันต่อตลอดแถวจริงๆนะฮะ อ่าดึงดึงหน้ากากปิดด้วยปิดด้วยปิดปิดจมูกด้วยแม่ อ๋อนั่นแหละฮะคุณแม่สาธุ
ยกน้ำเลยครับ
ยกน้ำด้วยครับยกน้ำประเคน
ยกขึ้นครับยกขึ้นครับสาธุ
สาธุครับนั่นแหละฮะ เดี๋ยวมีคนมารับน้ำนะพ่อนะดึงไปเป็นน้ำมงคลพ่อดึงไปสองขวดสามขวด
น้ำมงคลขอจากเพื่อนก็ได้ครับเก็บภาพเลยครับ
ยกขึ้นพี่ยกขึ้น
อ๋อไม่ได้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 ครับไม่ได้ เท้าท่านเป็นแผลครับราดน้ำไม่ได้ ครับ
เก็บไว้เป็นน้ำมงคลด้วยนะคะ
คือเราเนี่ยนะฮะมีการเข้มงวดนะฮะเรื่องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
เอานมมีนมอีกไหม
อ้าวนมนมมีรถนมให้เด็กหน่อยพี่
นมมาให้เด็กเลย นมนมนม
เรามีการเข้มงวดนะฮะ ในการให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโควิดเนี่ยระลอกสามเนี่ยน่ากลัวมากนะครับ